นั่งทำอะไรอยู่วะพอคาสโนวารูปหล่อเมื่อคืนไปเที่ยวมาอยู่ใช่ปะ
เออใช่
โอ้โหไปเที่ยวทุกวันเป็นไงบ้างจัดมากี่คน
ระดับเรานี่มันต้อง เยอะอยู่แล้ว
ขนาดนั้นเลย
โอ้ยอย่างนั้นเลยแหละ
โอ้โห แล้วทำไมมานั่งซึมอยู่อย่างนี้วะ
เออเอ้ยนี่ไงมาเยอะไงเมื่อคืนผมบอกว่าแจ่มมากมันสวยมาก
จริงปะ
ทั้งคืนน่ะ
ไม่มีชวนเลยทีเดียว
อือหือ
แต่รู้สึกว่านายเครียดมากเลยว่ะ
เหรอ
เออ
ก็ทั้งคืนไงแบบเราใช้แรงเยอะมันต้องอย่างนี้อยู่แล้วแหละ
ใช้กำลังเยอะแฮะ
เออนี่แหละ
โธ่อย่าเครียดอย่าเครียดไว้ ใจเย็น
นี่ค่ะกุญแจห้อง ข้าวไก่อ่อนคราวหน้าไม่เอาอย่างนี้นะคะ
เฮ้ย อะไรวะแล้วไหนบอกว่าจัดทั้งคืนไง
เอ้ยโอ้โหเอ้ยนี่ก็เสาสีจังไว้ยเฮ้ยอื้อหือ
ทั้งคืนนี่คงจะแบบ อ่อนทั้งคืนเลย
อะไร โอ้ทั้งคืนจัดหนัก
น่าเสียเลยทีเดียว ไม่ต้องเครียด เชื่อเรา ลองเอานี้ไปกินดู รับรอง แน่นปัก
I-RD
I-RED เชื่อเราลองกินดูเป็นผู้ชาย ต้องดูแลตัวเองบ้างออกกำลังกายหาอาหารเสริมกินเชื่อเรากินไม่ยากหรอกผู้ชายอย่างเรากินได้ทุกคน
เหรอ
อืม ลองดู
คุณคะ ขอตัวก่อนนะคะ ที่เพื่อนให้อ่ะอย่าลืมกินนะ แล้วคราวหน้าเจอกันค่ะ
<laughs> เฮ้ย อย่าลืมกินด้วย
ขำจัง
รู้ป่ะบางทีคนเราอ่ะต้องดูแลตัวเองเยอะๆออกกำลังกายบ้างกินอาหารเสริมด้วย
ในปัจจุบันสภาพร่างกายของผู้ชายมักจะเผชิญกับสภาวะความเครียดต่างๆ เนื่องจากภาระหน้าที่การงานและการใช้ชีวิตประจำวัน ภาวะแวดล้อมเหล่านี้เป็นสิ่งที่ทำให้ร่างกายอยู่ในความเครียดเพิ่มมากขึ้น อันเป็นต้นเหตุทำให้เกิดการเหนื่อยล้า ทำงานได้น้อยลง และสมรรถภาพทางเพศที่เสื่อมลงไปเรื่อยๆ แต่สิ่งเหล่านี้กำลังจะกลับคืนมา ขอแนะนำผลิตภัณฑ์ Red I-RD Mixer Enegy Drink จะช่วยคุณในการเพิ่มพลังงานกับคุณตลอดทั้งวันการทำงานอย่างทันทีทันใด จนท่านไม่อยากจะเชื่อในสิ่งที่ท่านเห็น ผลิตภัณฑ์ Red I-RD เปรียบเสมือนโรงไฟฟ้าในร่างกาย โดยจะเข้าไปช่วยเพิ่มฮอร์โมนเพศชาย ที่จะช่วยไปกระตุ้นสารต่างๆในร่างกาย ให้เกิดพลังงานสู่ร่างกายของคุณ ผสมผสานกับตัวช่วยการกระตุ้นเผาผลาญพลังงานและกรดอะมิโน จะให้คุณได้รู้สึกมีพลังงานมากขึ้นจนน่าแปลกใจและที่สำคัญเมื่อเกิดการเผาผลาญพลังงานเพิ่มขึ้น ก็จะช่วยเพิ่มกระบวนการสลายไขมันในร่างกาย ทำให้ปริมาณไขมันในร่างกายลดลงได้อีกด้วย คุณอย่าลืมว่าผู้ชายต้องการสารอาหารที่พิเศษและจำเพาะสำหรับผู้ชาย ผลิตภัณฑ์ Red I-RED ได้รวบรวมสารอาหารเหล่านั้นมาไว้จนครบแล้ว นอกจากนี้สารอาหารเหล่านั้นยังช่วยในเรื่องการดูแลสุขภาพหัวใจ และต่อมลูกหมากของคุณให้มีสุขภาพที่ดีอีกด้วย คุณประโยชน์ของ Red I-RED Premium Mixer Enegy Drink หนึ่ง ช่วยในการเพิ่มพลังงานในระยะยาว สอง ช่วยในการเผาผลาญไขมันในร่างกาย สาม ทำให้ท่านได้รับสารต้านอนุมูลอิสระเป็นจำนวนมาก สี่ ช่วยเพิ่มสมรรถภาพทางเพศด้วยฮอร์โมนเพศชาย โดยมีส่วนประกอบที่สำคัญมากมายไม่ว่าจะเป็น แอล-อาร์จินีน ไฮโดรคลอไรด์ เป็นกรดอะมิโนจำเป็นที่ร่างกายต้องการ เป็นสารตั้งต้นในการสร้างไนตริกออกไซด์ ช่วยให้หลอดเลือดขยายตัว ส่งผลให้อวัยวะต่างๆ ได้รับออกซิเจนมากขึ้น โคเอนไซม์ คิว เท็น เพิ่มปริมาณออกซิเจนให้แก่เซลล์เนื้อเยื่อต่างๆ และเป็นตัวร่วมในกระบวนการหายใจในระดับเซลล์ ป้องกันการเสื่อมสภาพของเซลล์ที่กล้ามเนื้อหัวใจเสริมสร้างระบบภูมิคุ้มกันในร่างกาย ช่วยให้เม็ดเลือดขาวกำจัดเชื้อโรคได้ดีขึ้น วิตามิน บี หนึ่ง วิตามิน บี สอง วิตามิน บี หก วิตามิน บี สิบสอง วิตามิน ซี วิตามิน อี และไนอาซินาไมด์ เสริมสร้างการทำงานของระบบประสาทและทางเดินอาหาร คุณสมบัติขยายหลอดเลือด และป้องกันหลอดเลือดและหัวใจ Pantothenic acid มีบทบาทสำคัญต่อการสร้างสเตียรอยด์ฮอร์โมน และสารสื่อประสาทหลายชนิดในร่างกาย กรดโฟลิก เป็นสารสื่อประสาทสำคัญในสมอง แคลเซียมไฮดรอกไซด์ แร่ธาตุที่จำเป็นต่อการเสริมสร้างความแข็งแรงของกระดูกและฟัน โครเมียมโพโลนิโคไทเนต เพิ่มประสิทธิภาพการทำงานของอินซูลินที่ทำให้กลูโคสในกระแสเลือดไปใช้เป็นพลังงานมากขึ้น ทำให้หลอดเลือดมีความยืดหยุ่น ดึงไขมันที่สะสมตามเนื้อเยื่อต่างๆ มาเผาผลาญให้เกิดพลังงานได้ แมกนีเซียมออกไซด์ลดการเกร็งตัวของผนังหลอดเลือด ขยายหลอดเลือด เพิ่มการไหลเวียนของเลือด ป้องกันการหดตัวของเส้นเลือดที่ไปหล่อเลี้ยงหัวใจ ช่วยต้านการเกร็งของกล้ามเนื้อ และภาวะความเครียด ซิงค์ออกไซด์ช่วยให้ร่างกายสามารถสร้างเอนไซม์ป้องกันการเกิดอนุมูลอิสระ แอลกลูตามีน เสริมสร้างระบบภูมิคุ้มกันในร่างกาย สังเคราะห์โปรตีน และกล้ามเนื้อ กระตุ้นการหลั่งฮอร์โมนเร่งการเจริญเติบโต แอลลูซีน กระตุ้นการเผาผลาญไขมันสะสม ลดการสร้างไขมันใหม่ พร้อมทั้งเสริมสร้างกล้ามเนื้อให้ความสดชื่น ทอรีน ดูดซับไขมัน และควบคุมคอเลสเตอรอล สารสกัดจากชาเขียว มีส่วนประกอบสำคัญที่ทำให้ร่างกายรู้สึกสดชื่น กระปรี้กระเปร่า ลดการตรึงเครียด Alpha Lipoic Acid ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการทำงานของกลูตาไทโอน ซึ่งมีหน้าที่ขจัดสารพิษในตับ ช่วยกำจัดสารพิษที่อยู่ในร่างกาย และยังต่อต้านการอักเสบ อันเป็นเหตุให้เกิดสิว ช่วยรักษาการอักเสบไม่ให้สิวนั้นอักเสบลุกลาม ผงมะเขือเทศ ลดอัตราการเกิดมะเร็งต่อมลูกหมาก หรือภาวะต่อมลูกหมากอักเสบ ลิโนเลอิก ซึ่งมีผลลดการปวดอักเสบบริเวณผิวหนัง ลดอาการบวมอักเสบของต่อมลูกหมากในชายสูงอายุได้ดี ผงโสมอเมริกัน สูตรสกัดโสมพันธุ์พิเศษ มีสารสำคัญที่ออกฤทธิ์ในการกระตุ้นระบบต่างๆในร่างกาย ช่วยปรับสมดุลของฮอร์โมนชนิดต่างๆ
แล้วเดี๋ยวเจอกันคนสวย ตรงนี้เราขอนะ
เฮ้ย อะไรวะ ไม่รู้จักซื้อเลย เหลืออยู่สองซอง ต้องจัดซะหน่อยละคืนนี้